ตัวนะไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนแล้วนู่น สี่คันมารุมมาตุ้มกัน ไปแล้วเสร็จตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูวัยรุ่นพันล้านกับสมบูรณ์พัฒนาหน่อย เนี่ยจะเสร็จแล้ว โอ้ด่วนจริงๆครับ งานนี้โคตรมันเลยฮะโอ้โห นะปากเกี่ยวจะเกาะกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เอาเจอปานเจริญอีกแล้วไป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  นะบอกเลยว่างานนี้โคตรมันอ่ะ เอาแปลงนี้จะเกี่ยวกัน4 คัน สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับวันนี้เรามาอยู่กับ ทีมงานรถเกี่ยว365นะครับ โอ้สี่ค่ายดังมาเจอกันครับ ความมันจึงบันเกิดนะครับผมนี่ฮะดูปานจรวดเราเนี่ย โอ้ไป โอ้ ไม่ใช่อะไรนะฝุ่นมันปลิวมาใส่ผมเนี่ย อ้าว ฝั่งนี้2 คันฮะ ฝั่งโน้นอีก2 คัน อันโน้นเป็นสมบูรณ์พัฒนากับวัยรุ่นพันล้านนะครับ เดี๋ยวมาดู2 คันนี้ก่อนเนาะ ดูฮะไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยผมเนี่ย โอ้โหสุดจัดจริงๆครับ ดูสิฮะโอ้โห สี่คันอยู่แปลงเดียวกันอ่ะ นะฮะมารุมมาตุ้มกันอยู่แถวโน้นแหละ เดี๋ยวมาดูสองคันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหา สองคันข้างล่างเนาะ เนี่ยคันนี้เป็นไทยเส็งยนต์นะครับ ตามมาด้วยปานเจริญการช่าง 2024 โอ้ เจอมีแต่คันแรงๆเลยครับวันนี้ 260 หมดทุกคันนะครับน่าจะเป็นคันนี้270นะครับ เห็นเขาติดสติ๊กเกอร์ไว้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าวัยรุ่นพันล้านในโบคู่นะครับ โอ้ฝุ่น จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้ปานเจริญไล่ตูดไทยเส็งนะครับ สุดจัด ปานเจริญจี้ตูดไทยเส็งเลยโอ้ไวมาก อันนี้เป็นตัวเดิน 12 HD เกาหลีเอ้ยไม่ใช่ 12 ตัวเดิน คันนี้เป็นตัวเดิน 12 HD ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่น นะเสาญี่ปุ่น ตัวนะไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนแล้วนู่น สี่คันมารุมมาตุ้มกัน เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูวัยรุ่นพันล้านกับสมบูรณ์พัฒนาหน่อย เนี่ยจะเสร็จแล้ว โอ้ด่วนจริงๆครับ งานนี้โคตรมันเลยฮะโอ้โห อ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปชม สมบูรณ์พัฒนากับวัยรุ่นพันล้านหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูสมบูรณ์พัฒนากับวัยรุ่นพันล้านหน่อยครับ แต่ว่ามาถึงก็จะเสร็จแล้วครับเนี่ยวัยรุ่นพันล้านเสร็จแล้วเนี่ย โอ้เสียเต้ยได้หนูอีกแล้ว หนูผู้ไก่ <laughs> เนี่ยเจ้าของนาแล้วก็เป็นเจ้าของรถเกี่ยว คันสมบูรณ์พัฒนาด้วยนะครับ โอ้มาถึงเสร็จพอดีครับ เนี่ยรถเกี่ยวหลายคันนี่เกี่ยวแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงนะ คันนี้เสียงท่อลั่นมากเลยดีครับ เสร็จแล้วครับผมโอ้มา แป๊บเดียวเสร็จเลย โอ้ยวัยรุ่นพันล้าน ปีนไปได้ทุกที่เลย โอ้งานนี้โคตรมันเลยครับผม ไม่ค่อยได้เจอนะงานแบบนี้ นะปากเกี่ยวจะเกาะกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> อ้าวเจอปานเจริญอีกแล้วไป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  นะบอกเลยว่างานนี้โคตรมันอ่ะ เอาแปลงนี้จะเกี่ยวกัน4 คัน ไม่รู้ดิฮะไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยอ่ะ สุดเกิน งานนี้ เสียเต้ยบอกงานไม่เน้นนะคอนเทนต์อย่างเดียวครับวันนี้4 คัน เนี่ย วิ่งเล่นไปก่อนแล้วงั้นไม่มีที่เกี่ยวก็วิ่งเล่นไปก่อน ทีเด็ดเราเนี่ยวัยรุ่นพันล้านนะครับ2023แต่ว่ารถนี่เป็นสเปคของ2024ปานจรวดปานจรวด เอาละมาลุมมาตุ้มกันอยู่โน่น โอ้ปานเจริญนี่ไวมากเลยอะ ดูเขาวิ่งดิ ตัวปานเจริญไวมาก นี่เป็นข้าวนาปังนะครับน่าจะเป็น ชุดสุดท้ายหรือเปล่าก็ว่าได้เนาะ เพราะว่านาปังสุกไม่พร้อมกันนะอันนี้เป็นเดือนพฤษภานะครับ เกี่ยวกันเดือนพฤษภานะครับนี่ แรงๆกันเลยทีเดียว ตัว โอ้สมบูรณ์พัฒนาหนีไม่ออกเลยฮะเจอปานเจริญจี้ตูดเข้าไป ดูครับความคล่องตัว ดูว่า ปานเจริญจี้ตูดเลย ปานเจริญจี้ตูดสมบูรณ์พัฒนา เอา แรงเท่ากันมันอยู่ที่คนขับ โอ้แซงเลย <laughs> แซงอ่ะ โอ้ ข้างล่างมีน้ำ อ้าวสมบูรณ์พัฒนาเอ้ยปานเจริญออกหน้าแล้วครับ สมบูรณ์ตามตูด อ่ะ จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเขาไปลงแปลงนู้นแล้วโน่น สองคันนั้นไปลงรอแล้ว อ่ะเสร็จแล้วครับผม อ้าวเรียบร้อย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ